ทองคำไทยย่อกว่า 500-600 บาทเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับแต่ทองคำเมืองนอกเนี่ยก็เข้าใกล้สู่แนวรับสำคัญ 2,600 เหรียญเข้าไปทุกทีนะครับบริเวณแถวๆนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะเข้าซื้อสะสมหรือซื้อตามเทรนไปเนี่ยก็สามารถตามได้นะครับเพราะว่าในเดือนตุลาทั้งเดือนเนี่ยผมก็มองว่าทางกราฟทางเทคนิคเนี่ยสามารถขึ้นไปต่อได้นะครับสำหรับทองคำนะครับก็กลยุทธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับเข้าซื้อตรงไหนดีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง 100 บาท ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน Go to Go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมไฮเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับ ก็นะครับก่อนอื่นเลยนะครับทาง InterGOLD ใน YouTube ของเราเนี่ยก็เข้าใกล้สู่ 100,000 Subscribe แล้วนะครับก็ใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับหรืออยากให้กำลังใจผมและทางทีมงานเนี่ยก็สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับก็ทองคำนะครับปรับตัวร่วงลงมานะครับกว่า 500-600 บาทนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับผมเพราะว่าเราได้เห็นเกือบเท่าไหร่ 41,900 ถึง 42,000 เลยนะเกือบแตะเลยนะครับทางฝั่งขายออกนะครับผมตอนนี้ก็ลงมานะครับ600กว่าบาทสปอตนะครับเข้าใกล้สู่ 2,600 แล้วนะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครได้ตามผมมาเนี่ยผมบอกไว้นะครับว่าเอ้ยตอนที่เรากำลัง sideway กันนะครับ ตอนที่เรากำลัง sideway กันในช่วงนี้นะครับผมบอกแล้วนะครับว่าใครที่เล่น spot หรืออะไรอยู่เนี่ยนะครับให้นะครับระวังไว้ว่าถ้าหลุด 2640 เมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันจะไปได้ถึง 2,600 หรือว่ามีโอกาส new low เลยนะครับอันนี้ก็ยื้ออยู่นานมากนะครับยื้ออยู่นานมากนะครับตั้งแต่สัปดาห์ Nonfarm แล้วนะครับก็ไม่สามารถดีดขึ้นไปต่อได้นะครับอันนี้เนี่ยก็ไม่แปลกนะที่เขาจะเริ่มมีการพักตัวหลุดลงมานะครับอันนี้ก็ถือว่ารับได้นะครับแต่บังเอิญนะครับค่าเงินบาทเนี่ยก็ถือว่าน่ารักนะครับเกาะอยู่ที่ 33.50 ซึ่งบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านพอดีเราได้เห็น 33 เกือบจุด6นะเกือบจุด6เลยจุด6กว่าๆเลยนะครับไอของเงินบาทนะครับก็อันนี้บาทก็เรียกว่าสนับสนุนอยู่นะครับคำถามคือนะตอนนี้เนี่ย เล่นยังไงได้บ้างนะครับณตอนนี้เนี่ยก็เป็นไงครับระยะยาวทองคำขึ้นถูกไหม การย่อการอะไรมาเนี่ยไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกอะไรนะเป็นเรื่องปกติมากนะครับเพราะว่าเขาขึ้นมาตลอดเนี่ยโอ้โห3สัปดาห์ติดแบบไม่ได้มีการพักตัวเลยนะครับ เพิ่งจะมาพักตัวสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับแล้วก็ปรับตัวย่อลงมานะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะนี้นะครับสามารถนะครับหาจังหวะเข้าซื้อได้นะเพราะว่าเราใกล้สู่ 2,600 แล้วเมื่อวานเนี่ยไม่ลงมาไม่ถึง 2,600 นะบริเวณแนวรับสำคัญแถวๆนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะย่อซื้ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็แนะนำที่ประมาณ 2590 จนถึง 2,600 นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะตรงนี้ เนี่ยบริเวณแถวนี้นะพอดีพอดีนะครับและอีกอย่างเนี่ยตัวเงินบาทเนี่ยเขามีการแข็งค่ามาระดับหนึ่งด้วยนะครับตอนที่ลงมานะครับก็คือตอนที่จำได้ว่าลงมาเนี่ยผมเห็น 33.65 นะครับมาตอนเช้าเนี่ยนะครับตอนหรือวันนี้เนี่ยเปิดมาเนี่ย เหลือ 33.5 นะครับก็ถือว่าแข็งค่ามาหน่อยนะครับถือว่าราคาบริเวณตรงนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีมากนะครับดีไม่ดียังไงเดี๋ยวผมขอดูนะครับราคาย้อนหลังก่อนเนี่ยเพราะว่าเพิ่งตื่นมาเหมือนกัน <laughs> นะครับ นะครับตอน นะครับนี่นะครับเนี่ยเราได้เห็น 41,600 นะครับเมื่อประมาณตี 3กว่าๆนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็ปรับตัวย่อลงมานะครับเรื่อยๆเนี่ยเห็นต่ำสุดเนี่ยได้ประมาณเกือบ โอ้320เลยเหรอก็คือ300ได้เลยนะตีไป 40,300 ได้เลยนะครับก็ถือว่า ลงค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยแถวประมาณ 44,000 41,400 เนี่ยถือว่าน่าสนใจนะ จนถึง 41,300 เนี่ยเพราะว่าถ้ามันลงมาระดับนี้อีกเนี่ยโดยสถานการณ์ปกติเนี่ยผมว่า spot เนี่ยน่าเป็นตัวที่ปรับตัวลงมากกว่านะครับน่าจะไปลงถึง 2,600 หรือ 2590 ได้บริเวณนี้เนี่ยน่าจะตีประมาณ 41,300 ได้นะครับถ้าใครจะซื้อต่อนะครับก็สามารถซื้อได้บริเวณนี้ มันไม่มีการขึ้นอะไรยาวๆหรอกครับมันก็ต้องมีการพักตัวบ้างระยะสั้นไม่ต้องกังวลไปนะคนที่ติดทองคำแท่งแล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้มีการออกไปตั้งแต่ 41,900 แหละแต่ไอ้ดอยแรกๆนะครับน่าจะได้ออกไประดับหนึ่งแล้วตอนย่อๆมาอาจจะติดเพิ่มไปนิดหน่อยนะครับติดดอยเพิ่มนิดหน่อยแต่ไม่น่าจะแรงนะ 41,600 เนี่ยผมว่าน่าจะมีนะครับที่ติดดอยกันอยู่นะครับแต่ว่าบริเวณนี้ถือว่าไม่ได้แย่เลยที่เราจะ action เข้าต่อเพราะอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้กราฟรายเดือนยังไม่ทำงาน กราฟรายเดือนตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับ กราฟระดับรายเดือนยังไม่ทำงานนี่นะรายเดือนที่แล้วเนี่ยปิดเขียวอย่างนี้รายเดือนนี้ยังไม่แถม new high เลยแหมจะมารีบนั่นนู่นนี่นั่นได้ไงนะครับก็ประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากทรงแล้วเนี่ยถือว่า 2,600 ต้นๆเนี่ยสามารถเข้าซื้อได้ละกันนะครับหรือประมาณ 41,300 บริเวณนี้นะครับและในคืนนี้นะครับ ถามว่ามีอะไรไหมข่าวไม่มีอะไรนะแต่ว่าในวันพฤหัสเนี่ยมี CPI นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่แรงแต่ถามว่าถ้าใครได้ตามผมมาผมก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้มันไม่ได้สาระสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเงินเฟ้อมันไม่ได้พุ่งปี๊ดหรือสูงเกินไปมันไม่สามารถทำให้เฟดตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางในการ อะไรลดอัตราดอกเบี้ยได้นะครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมาแค่ระยะสั้นก็คือย่อระยะสั้นนะครับถ้าทำให้ทองย่อก็ย่อแค่ระยะสั้นถ้าทำให้ทองขึ้นก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะทิศทางเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับก็คือถ้าย่อก็หาจังหวะซื้อซะในวันพฤหัสส่วนวันนี้มันไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ข่าวต่างๆมากมายเนี่ยมันก็ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนะมันก็จะมีความขัดแย้งของอะไรนะทางตะวันออกกลางนิดนึงนะครับสงครามจะปะทุหรือเปล่าแต่ว่ามันก็เหมือนทองก็รับข่าวมาระดับหนึ่งแหละนะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ราคาทองเนี่ยยังเกาะอยู่บริเวณนี้ได้เนี่ยอันนี้เป็นช่วงสงครามนะครับก็เลยยังเกาะได้อยู่นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ผมว่าก็ไม่น่ามีอะไรนะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับก็รอมันราคาย่อมา 2,600 เนี่ยเห็นไหมแนวรับพอดีนะครับก็รอนิดนึงนะครับ ประมาณนั้นกลยุทธ์ก็คือตุลามองขึ้นยาวนะครับตุลามองขึ้นยาวจนถึงปลายตุลานะครับแล้วก็ต้นพฤศจิกายนนะครับมีข่าวเลือกตั้งมีข่าวเฟดก็คือให้ทยอยขายออกมาตั้งแต่ปลายตุลานั่นแหละคุณกำไรยังไงคุณก็ลดพอร์ตมาหน่อยละกันนะครับกันเหนียว <laughs> ผมก็ไม่รู้หรอกอะไรจะเกิดขึ้นนะครับในตอนนั้น นะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกนะครับอ่ะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับทางด้านเทคนิคเนี่ยนะครับผม กี้บอกไปหมดแล้วนะครับสำหรับตัวทองคำก็คือรอแถวนี้นะครับ คิดง่ายๆนี่เห็นไหมบริเวณแถวนี้หรือบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จะอยู่แถว 2590 จนถึง 2,600 ก็ตีไปสัก 41,300 บริเวณนี้นะครับเฉลี่ยแถวๆนี้ก็เป็นจังหวะที่เราสามารถเข้าซื้อได้นะครับเข้าซื้อได้เพื่อเนี่ยเอาขึ้นแนวรับแล้วเอาขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จบนะครับ ส่วนนะครับค่าเงินบาท ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีติดนะครับตรงนี้อยู่ เนี่ยติดตรงนี้เห็นไหม มีอยู่2แนวนะครับก็คือ 33.5 นะครับกับ 33.7 เนี่ยเพราะอะไรตรงนี้เนี่ยก็มันไม่ได้ยากอะเนาะ <laughs> ผมก็เอาอะไรที่มันดูง่ายๆนะครับไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะเนี่ยเห็นไหม แนวต้านเนี่ยนะครับแนวต้านเนี่ยก็อยู่นี้นะครับก็เลยมีติดเห็นไหมมีติดมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยถ้ามาโดนตรงนี้เนี่ยเขาก็มีติดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเนี่ยไม่แปลกนะแข็งค่ามาแรงขนาดนี้จะขึ้นสัก 30% 40% เนี่ยไม่ได้แปลกอะไรนะเผื่ออาจจะขึ้นได้ถึงตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับประมาณ34นะครับก็รอดูกันแล้วกันว่ายังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็จะติดแนวต้านระยะสั้นอยู่บริเวณแถวนี้ก่อน35 3.7 นะครับแล้วก็34นะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆแต่ดูทรงแล้วเนี่ยมีโอกาสอ่อนค่าได้มากกว่านี้นิดนึงนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าภาพยาวเป็นยังไงครับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับดอลลาร์อ่อนเงินบาทก็น่าจะแข็งค่าถูกไหมอันเนี้ย USD THB เนี่ย ดอลลาร์อ่อนนะครับเงินบาทแข็งค่ามันก็เลยปรับตัวร่วงนั่นเอง นะครับ แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับโอ้วันนี้มันจบเร็วเหลือเกินนะครับ จบเร็วเหลือเกินไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับว่าณตอนนี้ 41,400 เนี่ยวันนี้เราได้เห็นการลงมาถึง 41,000 เกือบ 300 นะก็ถือว่าลงมาค่อนข้างแรงด้วยค่าเงินบาทปรับตัวแข็งตัวนะครับผมก็ไม่มีอะไรก็หาจังหวะเข้าซื้อนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ข่าวมันไม่มีสาระสำคัญอะไรแล้ววันพฤหัสนะครับมีตัว CPI นะครับก็ บอกแล้วนะครับว่าตัวตอนนี้เนี่ยข่าวพวกนี้ไม่ได้ทำให้ตัวทองคำเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางอะไรได้นะครับอย่างมากก็แค่ย่อระยะสั้นคุณก็หาจังหวะเข้าซื้อละกันนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการไลฟ์นะครับก็ใครมีคำถามอะไรก็มาถามกันได้ก็น่าจะมีการติดต่อเพิ่มกันหลายคนเนาะแต่ผมว่าก็น่าจะรู้สึกชิลๆกันแล้วแหละเพราะเราเล่นในเทรนขาขึ้นนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ